กองกำลังผาเมืองจัดกำลังพลช่วยเหลือประชาชน ผู้ป่วยกระดูกหักผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัด เชียงราย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีกองกำลังผาเมือง โดยชุดปฏิบัติการ กิจการพลเรือน สามหนึ่งสาม กองกำลังผาเมือง เข้าให้การช่วยเหลือนางคำเกียงจันคำบ้านเลขที่ สามห้าเจ็ดทับเก้า หมู่ สิบสาม ตำบลแม่สายอำเภอแม่สายอายุบ้านปิยพร โดยการนำส่งเข้ารับการทำกายภาพบำบัดณโรงพยาบาล แม่สายบ้านผาแตกหมู่สิบตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัด เชียงราย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ นาฬิกากองกำลังผาเมือง โดยกองบังคับการผาทมิฬหน่วยเฉพาะกิจ ทัพเจ้าตากจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับพระสงฆ์ สามเณร ผู้นำชุมชน และประชาชนจิตอาสาบ้านสัญญาเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ จิตอาสาพัฒนาวัด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถ บพิตร วันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดสัญญาหมู่สาม ตำบลห้วยไคร้ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามสิบ คน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกากองกำลังผาเมือง โดยร้อยทหารม้าสามกองบังคับการผาทมิฬหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากจัดกำลังพลจำนวนหนึ่งชุดปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัย เข้าดำเนินการช่วยเหลือเร่งฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยณตลาดสายลมจอยหมู่หนึ่ง ตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีกองกำลังผาเมือง โดยกองบังคับการผาทมิฬหน่วยเฉพาะกิจ ชัยานุภาพร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่อำเภอเวียงแหงเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถ บพิตร วันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม เพื่อร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถ บพิตร โดยมีนายชำนาญทองใบ ปลัดอำเภอ เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษ เป็นประธานในพิธีโดยมีผู้เข้าร่วมพิธี หนึ่งร้อย คนณที่ว่าการอำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่